ตัวนี้คือท้องเรียบร้อยแล้ว
แม่น
อ่า ตัวนี้
ห้าเดือน
สถานะของเพิ่นก็คือ ท้องเจ้าอเมริกาครับผม นี่ครับผม ท้องอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับมิสเตอร์อเมริกาของกามปูฟาร์มครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi สัญจร Channel ครับ มื้อนี้ Naihoi สัญจรพาพี่พาน้องมาที่บ้านบุสูงตำบลบุสูงอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับ พามาคอกพ่อมายครับผมเพิ่นมีงัว แม่สาว แม่ลูก แล้วก็แม่ท้องครับ จะเปิดราคาครับ เหมือนเดิมครับ ก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวคอกพ่อมาย ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi สัญจรทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพ่อมายกันครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดเด้หยุดเด้
อ่าพอตัวนี้เป็นโคมแม่ลูกเนาะครับเนาะ
แม่น
อ่าคุณพ่อแนะนำตัวหน่อยจักหน่อย ชื่อพ่อหยังก่อ
พอไม้บ่สูงครับ
พ่อไม้บ้านบูสูงเนาะ
แม่นครับ
อ่าโอเคเลยไอ้ ไปรษณีย์บูสูงมาประมาณ
ไปรษณีย์ มา
พอโลบ่พ่อ
บ่
บ่ถึงเนาะ
ห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรนี่ละ
ห้าร้อยเมตรเนาะพ่อเนาะอ่าโอเค
ซ้ำนี่ละ
อ่ามื้อนี้เพิ่นมี งัวจะเปิดหลายตัวครับพออยู่ฟาร์มนี่มีชื่อบ่
บ่ครับบ่
อ๋อเป็นคอกพ่อไม้เนาะบอกง่ายๆว่าถามว่าคอกพ่อไม้เขาก็สิรู้อยู่เนาะพ่อเนาะ
เออขอพอไม้ ขอพอไม้บ่สูง
อ่าโอเค ตัวนี้เป็นเป็นโคม โคมนี่จะเปิดอยู่แม่นบ่พ่อนี่
เปิด
เปิดอยู่เนาะอ่าโอเค โคมนี่ก็คือ เป็นโคมแม่ลูก ลูกโตผู้เนาะพ่อเนาะอ่า
ตัวผู้
โตผู้ อายุเพิ่นเพิ่นจักเดือนครับลูกเพิ่นนี่
ได้เดือนกว่าๆ
อ่าได้เดือน
พอวันที่ยี่สิบสามนี่มันก็เต็มสองเดือน
อ่า เป็นวันที่ยี่สิบสามกันยานี่จะได้สองเดือนเนาะครับเนาะอ่านี่เป็นลูกชายเพิ่น
เนี่ยสองเดือนพอดี
นี่ครับผม อ่าพ่อเพิ่นเป็นเป็นเป็นตัวใดเนาะครับพ่อ
พอเป็นเป็นลูกของวินเซสเตอร์
อ๋อ เป็นลูกของวินเชสเตอร์ ก็คือเป็นงัวผสมโตมาเนาะ ก็คือเป็น
ผสมไม่กี่ห้องเลย
อ๋อ ก็คือเป็นพ่อพันธุ์อยู่ฟาร์มเจ้าของ แต่ว่าได้ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
โอเค เป็นเลือดร้อยบ่ครับหรือเลือดหยัง
มันกะเดือนลอยของ
อ๋อเป็นงัวเลือดร้อยเนาะ แต่ว่าพอพอเพิ่นนั่นปล่อยไปแล้วครับ
ปล่อยไปแล้ว
นี่เป็นงัว เดือนกว่าแล้วครับ เด้อ นี่ครับผมเบิ่งที่แล้วครับ ลูกชายเพิ่นโอ้โครงสร้างถือว่าใหญ่ยาวครับพี่น้อง
ลูกสาวมันเขาเขาซื้อไปแสนสาม
อ๋อ เฉพาะลูกเพิ่น
หกเดือนเลย
อ๋อ เป็นพี่สาวของตัวนี้
หกเดือนเออพี่สาว
อายุหกเดือนขายไปแสนสาม
แต่ว่ามัน มันคนละแม่
อ๋อ หมายถึงว่าคนคนละแม่หรือคนละพ่อครับ
คนละแม่แต่ว่าพ่อเดียวกัน
อ๋อ คนละแม่แต่พ่อเดียวกัน
เออ
อ๋ออ๋อ
แม่แม่บ่ค่อยงามจำได้แม่น่ะ
อ๋อก็คือเพราะว่าเป็นพ่อพันธุ์ทางฟาร์มก็เลยไอ้ผสมเอง
แม่น แม่น
อ่าโอเค ในส่วนของแม่เพิ่นเนี่ยครับ ไอ้ได้ลูกแล้วจักตัว
ลูกที่ตัวสาม
อ๋อ นี่เป็นลูกชายเพิ่นตัวที่สามเนาะครับเนาะอ่าโอเค
แม่น
แม่เพิ่นท้ายประมาณเท่าใดบ่
ร้อยเท่านี้
อืมพอสูงเท่าไหร่ครับนี่ ส่วนสูงของพ่อเอง
สูงร้อยเจ็ดสิบกว่าร้อยเจ็ดสิบสาม
อืม อ่าได้อยู่ร้อยห้าสิบครับพ่อประมาณนี้ เป็นงัวใหญ่หนาเนาะครับเลิก
อยู่ประมาณนี้ แม่น
โอเค ก็คือมีลูกมาแล้วสามตัวนี่ครับ ลูกตัวที่สาม ตัวแรกนี่ได้ตัวแม่หรือตัวเถิก
ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่ตัวสองตัวกับตัวแม่เนาะ
ตัวแม่
แต่ว่า
ตัวสามจะเป็นตัวเถิก
ละ ตัวสามเป็นตัวเถิกนี่เนาะครับเนาะ อ่ะเป็นงัวใหญ่หนาลึกครับ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับโคมนี่
แสนสามหมื่น
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทเนาะคุณพ่อเนาะ ราคาหนาคอกต่อรองได้คือเก่า
เนี่ย ราคาต่อต่อรองได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเบิ่งไกลๆเด้อครับเด้อแม่เพิ่น เพิ่นเตะเพิ่นหยังบ่ล่ะพ่อ
บ่บ่บ่
งัวเชื่องอยู่เนาะ
เชื่องอยู่
อ่าโอเคเบิ่งอ่าเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆครับ เครื่องดำครับพี่น้อง นี่ครับ อ้าว นี่เบิ่งเต็มๆเลยครับนี่ โอ้หนาแห้งครับ เป็นงัวหนาเลิก สีแดงเม็ดบักขามงัวบ่มีตำหนิเนาะคุณพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
มีติงครับมีติง
อ๋อนมมีติงหน่อยๆอ่านี่นี่นี่ครับนี่
แม่น ติงติง
อ๋ออ่ามีติงตำหนิมันก็แจ้งเนาะคุณพ่อเนาะ แข้งขาก็ใหญ่เนาะ แล้วก็หูก็บ่ได้ยาวเลยปากเลยครับ เป็นงัวมีลูกมาแล้วสามตัวครับนี่ครับ ลูกตัวที่สามเพิ่นอายุหนึ่งเดือนกว่าๆครับ โอ้เบิ่งครับเบิ่งผลงานการใจลูกของเพิ่นโอ้แข้งขาใหญ่แห้งพี่น้อง อ่าตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนสามหมื่นบาทเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
อ่าโอเคครับผมขอบคุณครับสำหรับตัวนี้นะครับไปเบิ่งรายละเอียดตัวอื่นครับมื้อนี้คุณพ่อเพิ่นใจดีครับ ให้เฮาเข้ามาชมคอกชมฟาร์มเพิ่นคอกพ่อไม้ครับบ้านบุสูงตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ เลยไปรษณีย์บุสูงมาบ่ถึงโลครับ อยู่ซ้ายมือครับแนมเบิ่งเลยจะมีบ้านนอกดาวอยู่ อ่าตัวแรกครับคุณพ่อ
แม่นี่เปิดไปแปดสิบครับ
ราคาแปดสิบเนาะพ่อเนาะสถานะเพิ่นเด้อครับท้องจักเดือนแล้วนี่
กำลังผสมวันวันที่ยี่สิบสี่
ผสมมาที่ยี่สิบสี่สิงหาที่ผ่านมานี่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ผสมเจ้าซุปเปอร์แมนครับผมเป็นลูกชายของซูเปอร์เอ็กซ์ด้วยครับเด้อของบุญหน่อมฟาร์มครับ อ่า ผสมมาที่ยี่สิบสี่สิงหาครับที่ผ่านมานี่ครับยังบ่ทันได้รอบเด้อครับ เด้ออ่านี่ครับผม นี่ครับเบิ่งเบิ่งรายละเอียดของงัวครับเป็นงัวถ่ายสูงน่าจะประมาณร้อยห้าสิบได้ครับเพราะว่างัวใส่ใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับผมสีแดงดีครับผม อ่าเป็นงัวเครื่อง ถือว่าครบเครื่องครับ โบสครบเครื่อง
ครบเครื่อง บ่มีตำหนิแม่น
บ่มีตำหนิเนาะครับแม่นี่ มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งท้ายสูงประมาณร้อยห้าสิบได้อยู่เนาะพ่อเนาะอ่าประมาณร้อยห้าสิบบ่ได้วัดบ่ได้วัดเนาะคุณพ่อเนาะ
ร้อยห้าร้อยหกนี่เด้อ แม่น
อ่าโอเคนมปกติเนาะคุณคุณพ่อเนาะอ่าปกตินมซีเต้าปกติ
ปกติ นมซีปกติ นมสวย
นมสวย
ให้ลูกงามรับประกันแม่น
ให้ลูกงามรับประกันเนาะนี่ครับเพราะว่าเพิ่นเคยเห็นผลงานมาแล้วเนาะคุณคุณพ่อเนาะ
แม่น
อืมข้อขาดำแข้งขาดำครับเล็บก็ดีเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
โอเคอ่ะนี่เบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งมุมนี่บ้าง เปิดเท่าไหร่นะคุณพ่อ
เปิดแปดสิบ
เปิดไว้แปดสิบราคาหน้าคอกครับต่อรองได้คือเก่าครับนี่ครับผมอ่ารายละเอียดของเพิ่นครับอีกครั้งครับ เป็นแม่ผ่านการมีลูกแล้วตัวหนึ่งครับผสมตอนนี้คือสถานะผสมซูเปอร์แมนไว้ครับ วันที่ยี่สิบสี่สิงหาครับผมยังบ่ได้พอรอบครับเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดครับรอบๆครับ นี่ครับเปิดไว้แปดสิบคะแนนครับต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้องเอามาเบิ่งตัวต่อไปครับ อ่า เป็นตัวนี้ครับผม
ทีเด็ดทีเด็ด
อ่า ตัวนี้เป็นที่เด็ดเพิ่นว่างัวตัวนี้คือผู้ใดแนมหางัวทองเนาะพ่อเนาะตัวนี้คือทองเรียบร้อยแล้ว
แม่น
อ่า ตัวนี้
หาเดือน
สถานะของเพิ่นก็คือท้องเจ้าอเมริกาครับผม นี่ครับผมท้องอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับมิสเตอร์อเมริกาของกามปูฟาร์มครับ อ่าตั้งอ่าผสมที่สามรอบครับ ผสมก็คือสิบสี่เมษาตอนนี้จักเดือนแล้วพอ
ห้าเดือน
เข้าหาเดือนเนาะครับเนาะอ่าโอเคนี่ครับผมเป็นผ่านการมีลูกแล้วบ่ครับพอ
แม่น นมไข่ บ่งัวสาวลูกแรก
อ่า เป็นงัวสาวเนาะลูกแรกครับผู้ใดเอ้านี่แหละครับ ที่เด็ดเพิ่นว่าใครกำลังหางัวสาวลูกแรกครับ ผม สีแดงดีครับผม นี่ครับผมเบิ่งบือเด้อพี่น้อง
คือกระชับงามดี
อ่า บือรามงามครับผมนมมิดนมมีติงเด้อพี่น้องเด้อแจ้งไว้ก่อนนิดเดียวครับบ่มีผลเนาะ
ติงน้อยๆบ่มีผลกระทบนะ
อ่าโอเคครับผมนี่ครับเบิ่งครับงัวสาวทองแรกครับ เจ้าอเมริกาของกามปูฟาร์ม ตอนนี้ท้องได้ห้าเดือนแล้วครับผมอ่าเบิ่งถ่ายเพิ่นโอ้ถ่ายใหญ่ครับพี่น้องกกหางกันใหญ่ครับนี่ผู้ใดแนมหา
งัวตัวนี้ใครเห็นก็มีแต่แกะปลากับจับล่ะ
<laughs> งัวสาวท้องแรกเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่
อ่าตัวนี้ แนะนำตัวนี้ครับเกษตรกรท่านใดอยากได้งัวสาวท้องแรกเข้าคอก เป็นงัวที่ว่าเนื้อหนังดีครับ
เชื่อง
เชื่องเนี่ยครับผมแข้งขากันใหญ่พี่น้อง เล็บเล็บก็ดีงามครับ
งามเบิดเลย
นี่ครับผมอ่าเดี๋ยวผมจับแป๊บบายให้นะครับนี่ครับงัวเชื่องครับ อ่าหูกับว่ายาวเลยปากเนาะคุณพ่อเนาะ
เป็นหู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 พอดีแล้ว
อืมหูงาม
หูงามแล้วหูประมาณเต็มที่แล้ว
นี่ครับผม มึงเป็นงัวถือว่า เนื้อหนัง ดีงัวหนางัวเลิกครับตัวนี้ อยากให้มาเบิ่งตัวจริงครับ
ถ้าตกลูกสองลูกสามนี่เบิ่งบ่ได้เด้อมัน
แม่นครับงัวอยากหนาอยากใหญ่แห้งท้ายเบิ้นนี่ ประมาณ ถึงร้อยห้าสิบบ่คุณพ่อน่าจะประมาณนั้นเนาะ
ถึงแล้ว เออ
ร้อยห้าสิบเซนติเมตรคุณพ่อเปิดหน้าคอกไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
แสนสองหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเนาะอ้าวผู้ใดแนมหา งัวสาวทองแรกครับผมตัวนี้หนังหนาๆ โครงสร้างดีครับผม
แข้งขาดีแข้งขาดี
แข้งขาดีแนะนำตัวนี้อีกเป็นอีกตัวหนึ่งครับเป็นทางเลือกครับผมหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันครับราคาหน้าคอกครับพี่น้อง ผู้ใดมักกับเขามาเบิ่งกันได้ครับมักจังจับจังบายกันครับ ราคากับต่อรองได้คือเก่าเนาะคุณพ่อเนาะอ่าเบิ่งนี่ครับผม ลำตัวยาวครับงวดตัวนี้ เดี๋ยว สวยครับใส่ได้ครับผมอ่านี่เป็นตัวตัวที่สามของของคุณพ่อเพิ่นครับผมอ่ามาเบิ่งตัวต่อไปครับ
ถูกไหม
อ้าวนี่ครับผมเป็นหัวหลุนครับตัวนี้ โอ้
ทีเด็ดทีเด็ด มันเยอะ
อ่าครับผมบอกเป็นตัวนี้เป็นรายละเอียด
ลูกสาวเบียบลูกเคเอฟสามหนึ่ง
อ่าเป็นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นาะครับเนาะ อ่าตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สองปีกว่า
สองปีกว่าผสมหรือยังครับนี่
ยังยังยัง
อ๋อยังบ่
ขึ้นแล้วรอบนึงเจ้าพระท่านผสม
อืมขึ้นแล้วรอบหนึ่ง
รอ
แต่ยังบ่ทันผสมเนาะครับเนาะ อ่าโอเค
สี
ครบรอบมือใดครับคุณพ่อ
ถ่ายรูปได้ ฮะ
ครบรอบอีกมือใด
ครบรอบอีกบ่
ครับผม
วันที่วันที่สิบ
อยู่ลูกอยู่
ประมาณวันที่สิบสี่สิบห้านะ
อ๋อสิบสี่สิบห้าสิฮอดนี่ครบรอบเนาะครับเนาะ
รอสิเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอยู่ลูกอยู่
ถ่ายรูปอยู่
อ่าเบิ่งถ่ายเพิ่นครับ เป็นง่วนเนื้อเลือดดีครับเนื้อหนังดีครับตัวนี้ ถ่ายประมาณร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบครับตัวนี้ เบิ่งครับผมโครงสร้างเนื้อหนังเพิ่น พี่น้องโอ้หัวหล่นจากการทำเขาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอเค อ่าเบิ่งรอบๆครับ เพิ่นมีแผลนี่คือแผลหยังคุณพ่อ
แพ้ไปโลกครับ
อ๋อเป็น lumpy skin
แม่น
อ๋อแต่ว่าเศร้าแล้วเนาะ
แต่ว่าเศร้าแล้ว
อ๋อตอนนี้ก็คือขนไอ้ขนกำลังขึ้นใหม่ครับงามครับผม
ผมกำลังปิด
อ้าวอยู่แล้วครับบาทนี้เบิ่งครับ ถ่ายตัวนี้ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ
มันได้เศร้าอยู่ดีบ่ดอกเพิ่น
อ่าในเบิ่งเด้อครับเด้อ บือลามงามครับนมซีเต่าปกติเนาะครับเนาะ
ปกติปกติ
สาวสองปีกว่าครับ
บ่มีตำหนิ
เบิ่งเดี๋ยวครับขาเหยียดตรงแห้งพี่น้อง ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผม สองปีกว่า อ่าวันที่ประมาณวันที่สิบสี่เนี่ยจะขึ้นอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องงัวขึ้นแล้วรอบหนึ่งแต่พอเพิ่นบ่ทันได้ผสมครับ อ่าโอเคตรงนี้เปิดตรงนี้เปิดไปเท่าใดบ่
แสนสามห้าพัน
แสนสามหมื่นห้าพันเนาะ
เนี่ย
อ่าต่อรองได้คือเก่าครับ
ก็ลองได้
อ่าโอเคครับผมนี่โอ้เบิ่งนี่ครับงัวเนื้อหนังดีครับโครงสร้างดีครับ ผู้ใดจะเอางัวไปพัฒนาครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับผม ราคาหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันครับผมหนาคอก เป็นลูกเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผม อ่าผู้ใดมักก็เข้ามาเบิ่งกันได้ครับ ตัวใหญ่เนี่ยเปิดบ่คุณพ่อ ตัวใหญ่บ่
บอกเป็นแม่คอกครับ
อ๋อเป็นแม่บอกเนาะที่เปิดก็มีนี่แล้ว
แม่บอก แม่นครับ
สามตัวตัวแม่สามตัวนี่
ตัวผู้
อ่ะแล้วก็ตัวผู้ตัวนี้เปิดบ่พ่อ
เปิดครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
สี่สิบ
ชาโลเล่เนาะ
ต้องเด็ด
จักเดือนครับนี่
มันสองปีกว่าแล้ว
งัวสองปีกว่าถ่ายสูงประมาณร้อยสี่สิบครับผม
แกดิเขาคอกขุน
อืมเข้าคอกขุนอ่ะสำหรับ งัวผู้ใส่ขุนครับผม
สายขุน สายขุนสายขุน
เปิดสี่สิบครับอายุสองปีกว่า ชาโลเล่ อ่ะเบิ่ง อ่ะงัวหนาแก่หน้าปากกว้างครับพี่น้อง ชาโลเล่เปิดไว้สี่สิบครับ นี่ครับผมชาโลเล่ผู้ใดหางัวขุน อ่ะมีกล้วยเขาเอิ่นกล้วยดอนปั่นเฮ้าหรือว่ากล้วยเผือกนะครับ
ห้าสิบ
อืมต้นนี้ก็เปิดบ่ครับนี่
เปิดห้า
เพศผู้ เปิดไว้ห้าสิบแต้มครับเป็นกล้วยจะเป็นกล้วยจักปีครับนี่พอ
กล้วยสองปีน้อยๆครับ
สองปีน้อยๆเอาเป็นกล้วยดอนหรือว่ากล้วยเผือก เป็นเอิ่นเนาะกล้วยสองปีกว่าถ่ายก็ประมาณร้อยสามสิบนี่แหละครับ คอกพ่อไม้ครับบ้านบุสูงตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับเลยไปรษณีย์มาประมาณบ่ถึงกิโลครับอยู่ซ้ายมือครับผม นี่ครับผม กะ คุณพ่อให้เขาชมฟาร์มอยู่เลยเนาะครับเนาะ
ครับเขาได้เบิด
อ๋อผู้ใดอะผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามาเบิ่งอยู่คอกได้ตลอดครับผมเป็นกะเป็นลักษณะซื้อมาขายไปครับผม
ไปมาเขาได้ อยู่ตลอดครับ
มักกะแบ่งเนาะคุณพ่อเนาะอ่า
แบ่ง
แบ่ง
ประมาณ
โอเคครับผมคุณพ่อฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดอ่าพ่อไม้ครับผมบ้านผู้สูง เขามากอะเขามาเบิ่งได้ครับผมเป็นยินดีต้อนรับครับ อ่าสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพ่อไม้หลายครับผม
สวัสดีครับ
อ่าเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผมและก็ติดตามสวัสดีครับ